ครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้านะครับผม ครับ อย่างดีใจมากนะครับ ได้ออกมาเล่นเดินเที่ยวนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับผมกดติดตามกด Subscribe ที่ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้านะครับ หรือมา ติดตามหรือมาเข้าชมที่ ช่อง Pattaya elephant home นะครับผม มีน้องช้างน่ารักหลายเชือกนะครับ นี่ครับ วันนี้ออกมา กินหญ้านะครับ ปล่อยเที่ยวปล่อยให้อิสระบ้างนะครับแต่ก็ปล่อยทุกวันนะครับแต่ว่า วันนี้ มีโอกาสได้มาลงคลิปให้ดู นะครับ แล้วก็เป็น แม่วันเพ็ญนี้ท้องใกล้คลอดแล้วนะครับอีกประมาณ4 เดือน 5 เดือนนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่า จะ ผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ นี่ วันนี้มาสองตัวกับหลานนะครับมาเที่ยวกัน นี่ <laughs> คือช้างเรา ตอนนี้ควานมาเปิดทำปาง ที่ถนน331นะครับ มาเป็น ไม่ได้ทัวร์แล้วครับเลิกทัวร์แล้วครับผมเพราะว่าแม่วันเป็นท้องก็เลย ไม่ทำทัวร์เลยหันมา ทำ ปางช้างที่เป็นอิสระสำหรับชาวช้างเองนะครับ ควานมาทำปางเองนะครับผม เพนเลยมาเด้อ
Еще хочешь? На. Ну хватит, чтоб память не забивать. Ясно? Что, все скормил?